ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon ห้า นะครับวันนี้ท่านก็อยู่กับรถ Mitsubishi Eclipse GSX นะครับ ก็เป็นรถคันแรกของ Brian O'Connor นะครับ ใน Fast and Furious ภาคหนึ่งเลยนะครับ คันสีเขียวๆนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ก็อย่ารอช้านะครับ ก็ไปทำเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ สุดครับ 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 ท่อสุดครับ แคมสุดครับ วาล์วสุดครับ เสื้อสุดครับ ลูกสูบสุดครับ เทอร์โบ anti-lag ครับ อินเตอร์คูลเลอร์สุดครับ oil cooler สุดครับ สุดครับ เบรกเป็น race brake นะครับ ช่วงล่างเป็น race นะครับ ใส่โครงถักไล่เบาครับ ชุดเกียร์เป็นสูตรเดิมครับเจ็ด speed เพลาแบบ race นะครับ ยางเป็น semi-slick หน้าใหญ่สุดครับ หลังใหญ่สุดครับ ล้อหน้ายืดด้วยครับ ล้อหลังก็ยืดสุดครับ ข้างหน้าใช้เป็นของ Forza นะครับ สปอยเลอร์ของ Forza ครับ ด้านหลังใช้เป็นอันนี้นะครับ ด้านข้างเอานี้ให้ติดพื้นไปเลยนะครับ ฝากระโปรงก็เปลี่ยนครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยติดตั้งอุปกรณ์ครับ จาก สองร้อยสิบ แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น หกร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับ มาเมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็มา paint สีกันนะครับ เอาสีสดๆไปเลยนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ มา เหมือนยังคล้ายๆเนาะ อ้าวเพลง ไม่มีนะครับ ไป ลองขับดู เสียงเพราะเอาเรื่องครับ มิตซูบิชิดีอย่างครับ ชอบทำรถขับสี่ล้อนะครับ ก็ขับง่ายฮะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามแข่งกันเลยนะครับ ก็เอาเป็น street racing นะครับ ใกล้ๆ ถนน street นี่เข้ากับรถคันนี้ครับนะครับ โหลดติดพื้นเลยอย่างเท่ครับ โอ้โห แต่ละคัน พร้อมแล้วก็ไป ไม่พร้อมก็ต้องไป ไฟออกท่อแล้วด้วย เท่ว่ะ เฮ้ยชนเกือบชนครับ เกือบชนครับ ขับรถพระเอกทั้งที ไม่อยากชนนะ คุ้มง่ายเลยนะเนี่ยคันนี้ สุดยอด โอ้โค้งนี้ผ่านได้สบายครับ โค้งหักเมื่อกี้ สุดยอดเลย เฉียวนิดนึง โดนหลังบี้มาแหมเกมนี้น่ามีไนตรัสสักหน่อยเนาะ เอาไว้ฉีดครับ ก่อนเข้าเส้นชัย ไปครับ โดนกระแทกนิดหน่อยฮะ รถรุ่นนี้ก็เลิกผลิตไปแล้วมั้งครับน่าจะสัก หลายสิบปีแล้ว รถจริงๆก็น่าจะหายากแล้วด้วยครับ ช่วงนี้กระแสรถซิ่งก็เริ่มกลับมาแล้วนะ รถ เจ ดี เอ็ม พวกนี้ครับ โหวิ่งได้ดีทีเดียวเลยเนี่ย สุดยอดเลยครับ โอ้โห โอ้โหยังไงในหนังฮะ อีกนิดเดียวครับ จะถึงเส้นแล้ว ก็ถนนดีมากเลยรถมิตซูบิชิเนี่ย ไปครับถึงเส้นชัย เรียบร้อยครับ
Though, driving that car is a reference to the movie, no?
เอาครับสนามต่อ ไป
Please don't say which movie.
ครับก็มาถึงแล้วครับ ขึ้นเขาอีกแล้วนะครับ มาครับ รอบนี้จะเป็นยังไงจะชนะได้ไหมไป เปี้ยงเขาให้ยังไม่ทันไปไหนเลยครับชนขอบไปแล้วไปครับ โหรถอะไรไต่เขาดีจังคันหน้า อ๋อมันเบรกแล้วครับ แซงไม่ได้ โหออกโค้งเร็วมากเลยคันนั้น เอาครับช่องเล็กเรียบร้อยตัดเข้าไป อ่าตามมา ลงไปชิมหญ้าซะหน่อย แซงได้เราต้องทิ้ง ทิ้งให้หาย ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงครับ ขึ้นเขานี่มันสนุกจริงๆนะ เขาเนี่ยโค้งเยอะดิ ไม่สนุกอยู่ตอนเดียวครับ ตอนตามใครไม่ทันนะ เวลานำแล้วมันสนุกมาก เอาละโอเค ดีครับไปเรื่อยๆ เนี่ย checkpoint อันนี้ชอบหลุดนะ รอบนี้ไม่หลุดนะครับ เนี่ยรถขับสี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อโดยกำเนิดครับ ดีแบบนี้นะครับ มาครับ เส้นชัย เส้นชัย อืม ก็เรียบร้อยกันไปครับ เดี๋ยวขึ้นไปส่องดูบนเขาดีกว่ามีด่านอะไรให้เล่นไหมครับ ก็มาถึง cross country ครับ ไม่น่าไหวนะเนี่ย ดูจากสภาพแล้ว จบรอบนี้น่าจะเละนะครับเนี่ย โอ้โห มีก้อนหินตั้งแต่ขวางหน้าอย่างนี้เลย เอาครับ ยังไงดี รถซิ่งมาวิ่ง cross country ครับ โอ้ย โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับ เบรกไม่อยู่ครับ โอ้โห ไม่เกาะแล้วครับ ไม่เกาะพื้นเลย โดนแรงดึงดูดครับ เรียบร้อย โอ้โห โคตรโหดครับ โอ้โห อย่างดุครับ เอ้ย <laughs> ช่วงล่างไม่ไหวครับ โอ้โห สั่นสะเทือน เรียบ สั่นสะเทือนเลย เอาสเปครถซิ่งมาวิ่งทางคอร์สอย่างนี้ จบครับ เตรียมบินครับ เตรียมบิน Take off อื้อหือโอ้ม สดชื่นนะครับ เจอน้ำไปหนึ่งที ด่านนี้ยังเอาครับ ไปต่อครับ บินอีกรอบ โอ้ม หืม อืม ของเขาดีจริงครับ มิตซูบิชิ ยิ่งถ้าเป็น อี โว ด้วยนะ วิ่งสบายเลย อื้อหือ ของจริง เอาครับ โค้งครับ โค้ง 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 โอ้โห ลื่นไปเลย checkpoint นี่ก็ตั้งโหดจริงๆครับ เอาละครับ เส้นชัยอยู่ไม่ไกลเอื้อม ไม่ไกลเกินเอื้อม มาถึงแล้วครับ มาถึงแล้วครับ เส้นชัย มาถึงแล้ว โอ้ม โอ้โห เละ ขี้ดินขี้โคลน ดีครับ รถยังอยู่ครบสภาพ
Uh, is this right?
แหม ขี้ดินยัง ติดอยู่เลย
They gave me the latest cross-country results, but it's just your name printed over and over down the page.
เอาละครับ ก็เป็นรถที่ดีเกินคาดเลย นะครับก็ แหม มันทำได้ยังไงครับ ด่านเมื่อกี้ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วจะกลับมาพบกันใหม่กับรถคันใหม่นะครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ